ทำไมยิ่งอยากส่องเลขยิ่งพลาด ถ้าคุณอยากรู้ญาติที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหน หรือคนรักของคุณคบกันมากี่ชาติ พระอาจารย์สายัน Jittapanyo ภิกษุ จะมาไขรหัสความเชื่อ นิมิตกับกายทิพย์ต่างกันจริงหรือ
การถอดกายทิพย์นี่ใกล้เคียงกันไม่เราควบคุมไม่ได้หรอกนะเราสั่งบอกว่าให้มันถอดกายทิพย์บางทีเป็นแค่นิมิตบางทีเราสั่งให้เป็นนิมิตบันดันถอดกายทิพย์ ดูใหม่ๆมันที่มันจริง3งวดแรกบางคน5งวด7งวด10งวดไอ้ที่ไม่จริงเป็นเพราะว่าเรามีตัวตนกิเลสแฝงอยู่ขณะก่อนทำนะขณะทำมันก็เลยถูกกิเลสหลอกวิปัสสนูวิปลาสหลอกก็ให้นะ ระบบนิมิตใช้ดูญาติเราที่ตายไปแล้วได้หรือไม่ดูได้นะครับเข้าไปที่รูปฌานที่3แล้วก็สั่งว่าพ่อดำแม่แดงที่ตายไปแล้วเนี่ยปกติอยู่ที่ไหนขอตามไปดูเป็นเทวดาหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ไหนขอให้เห็นพอเราหลับปึ้งเราจะเห็นเลยนะครับไม่ว่าเขาเป็นอะไร เพื่อนอยู่กับเราที่เมืองไทยดันย้ายไปอยู่อเมริกาและเราไม่เคยไปอเมริกาเลยนะว่างรู้ฌาน2หลับเข้าไปสู่ฌาน3หลับขอเห็นบ้านเพื่อนที่ไปได้สามีอยู่อเมริกาหลับปึ้ง จิตมันจะวิ่งหาเพื่อนเลยนะไม่ว่าคนจะไปอยู่ประเทศไหนไปอยู่ในจักรวาลไหน
เคล็ดลับฝึกนิมิตให้ชัดเหมือนตาเห็น รู้ก่อน ฝึกก่อน พัฒนากำลังจิตให้เหนือกว่าใคร
เอาตัวรู้รวมมาเป็นลูกแก้วเล็กๆนะเท่ากับเม็ดถั่วเขียวแต่เรารู้ว่าลูกแก้วคือเราเราคือลูกแก้วมันคือเราเราคือมันถ้าว่าอีกอันนึงก็คืออีกสูตรคือว่างคือเราเราคือว่างว่างรู้ว่างรู้สามสูตรอานาปานสตินะที่ปลายจมูกบ้างหรือเป็นลมบ้างคนที่เก่งจริงคนที่มีพลังจริงคือคนที่รวมจิตเล็กเป็นลูกแก้วเท่าเม็ดถั่วเขียวคนเราเนี่ยไม่ใช่พระอรหันต์นะความโลภโกรธหลงมันมีด้วยกันทั้งนั้นฉะนั้นคนที่ไม่โลภเนี่ยใช้ระบบทิพย์เมื่อไหร่กายทิพย์ที่มันจะแม่นยำและเป็นจริงทั้งหมด
เราจะมาเผยเทคนิคที่คุณต้องรู้ เพื่อยกระดับการฝึกสมาธิของคุณไปอีกขั้น กดฟังคลิปเต็มที่แคปชั่นใต้คลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดธรรมะที่หาฟังได้ยากได้ในครั้งต่อไป